สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งแล้วนะครับกับรายการเอกรัฐไอทีนะครับอาทิตย์นี้เป็นรายการเอกรัฐไอทีตอนที่ 13 แล้วนะครับวันนี้มาพบกันในวันเสาร์ที่ 9 นะครับเดือนมีนาคมพ.ศ. 2556 นั่นเองนะครับท่านผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับทำไมวันนี้มา พบกันเร็วนิดนึงนะครับเพราะเนื่องจาก วันเสาร์ที่ถึงนี้นะครับผมติดธุระคือไปเที่ยวนะไปเที่ยวต่างจังหวัดนะไปเที่ยวทะเลนะครับก็ไปเที่ยววันเสาร์นี้ด้วยนะครับก็เลยผมก็เลย วันเสาร์นั้นผมก็เลยไม่ว่างนะครับไม่ว่างที่จะอัปโหลดเอกรัฐไอทีตอนที่ 13 นะครับผมเลยต้องมีการบันทึก รายการเอกรัฐไอทีตอนที่ 13 เร็วนิดหนึ่งนะครับ แต่ผมยังนำข่าวมาฝากให้กับผู้ชมเหมือนเช่นเคยนะครับก็ นะครับเดี๋ยวเรามาฟังไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาดูหัวข้อข่าวที่เราจะมาพูดกันในวันนี้นะครับสำหรับข่าวแรกที่เราจะมาพูดนะครับก็คือเรื่องของคาดนะครับ iPhone ใหม่ตัวเครื่องพลาสติกราคาถูกลงตลาดปีหน้านะครับจะเป็นไงเดี๋ยวมาฟังกันนะครับ ข่าวที่2นะครับที่เราจะมาพูดนะครับก็คือเรื่องของ Facebook นะครับเชิญสื่อเปิดตัว New Feed โฉมใหม่ 7 มีนาคมนี้นะครับจะเป็นไงเดี๋ยวมาฟังกันนะครับ เอาละครับก็ก่อนที่เราจะไปเริ่มข่าวแรกนะครับเรามาพูดช่องทางการติดต่อรายการสักนิดหนึ่งนะครับใครที่มีปัญหาใครที่อยากจะปรึกษากับผมนะครับใครที่มี Twitter ก็เข้าไปคุยกับผมได้ใน Twitter นะครับที่ @folk_2555 นะครับหรือที่ Facebook นะครับ sppk2554@hotmail.com นะครับ เอาละครับก็เรามาเริ่มข่าวแรกไม่เสียเวลาเลยนะครับข่าวแรกที่เราจะมาพูดนี่เนี่ยก็คือเรื่องของ คาดนะครับ iPhone ใหม่นะครับตัวเครื่องพลาสติกราคาถูกลงตลาดปีหน้านะครับ รายงานข่าวนะครับจาก CNET นะครับ News กล่าวว่ากระแสข่าว iPhone รุ่นใหม่นะครับมีขนาดจอใหญ่ขึ้นที่คาดว่าจะเปิดตัวในปีนี้อาจ ยังต้องรอจนถึงปีหน้าโดยข้อมูลจากมาโคทาคาระนะครับเว็บไซต์ที่เกาะติดความเคลื่อนไหวของบริษัท Apple ในญี่ปุ่นยังระบุว่า แผนการเปิดตัว iPhone รุ่นดังกล่าวนะครับอาจจะต้องเลื่อนออกไปเป็นปีหน้านะครับและมีความเป็นไปได้ที่จะใช้วัสดุที่เป็นพลาสติกผลิตตัวเครื่องแทนอลูมิเนียมนะครับเหมือนรุ่นที่ผ่านมานะครับ เว็บมาโคทาคาระเผยว่าตัวเครื่องของ iPhone รุ่นใหม่จะใช้พลาสติกโพลีคาร์บอเนตนะครับแทนที่มีคุณสมบัติต่ำลงเหมือนกับที่ใช้ ใน MacBook และ iBook ก่อนหน้านี้นะครับ รวมทั้งยังมีกระแสข่าวว่า iPhone รุ่นใหม่ดีไซน์จอให้มีขนาดใหญ่ขึ้นเล็กน้อย 4.5 นิ้วนะครับ จาก iPhone 5 ที่ใช้จอขนาด 4 นิ้วนะครับ โดยราคาเครื่องนะครับ ถูกลงเหลือ ขออภัยครับ 330 ดอลลาร์นะครับ ราวๆ 9,900 บาทนะครับ ซึ่งถูกกว่าครึ่งหนึ่งของราคา iPhone 5 แบบซื้อเครื่องเปล่าในปัจจุบันนะครับ ขณะที่นักวิเคราะห์ใน Wall Street นะครับ ได้ให้ความเห็นไว้ก่อนหน้านี้ถึงความเป็นไปได้ที่ Apple จะทำ iPhone จอใหญ่ขึ้นและราคาเครื่องที่ลดต่ำลงนะครับ โดยนายเบรน เลเซลนะครับ นักวิเคราะห์จาก Barclays นะครับ ถ้าอ่านผิด Barclays Capital นะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ เชื่อว่า Apple กำลังพัฒนา iPhone จอขนาด 5 นิ้วนะครับ และน่าจะวางตลาดภายในปลายปีนี้นะครับ หรือไตรมาสแรกของปีหน้านะครับ และยังคาดว่าภายในปี 2557 นะครับ ผลิตภัณฑ์ดังกล่าวจะช่วยสร้างรายได้เพิ่มให้กับ Apple ราว 5% นะครับ ของยอดขายเฉลี่ยรวมในกลุ่ม iPhone นะครับ อย่างไรก็ตามกระแสข่าวดังกล่าวไม่เกี่ยวข้องกับรุ่นอัปเดตที่ Apple มักใส่ S เติมท้ายนะครับ ซึ่งรุ่นหลักของปีที่จะออกในช่วงปลายปีซึ่งที่ผ่านมาบริษัทได้เปิดตัว iPhone 3GS นะครับ และ 4S นะครับ ตามหลังการเปิดตัวรุ่น ซึ่งจะเป็นการปรับปรุงคุณสมบัติเล็กๆน้อยๆของเครื่องออกมาเรียกน้ำย่อยก่อน และก็คาดว่าน่าจะเกิดขึ้นในปีนี้เช่นกันนะครับ และนี่คือข่าวแรกนะครับกับข่าวเรื่องของคาดนะครับ iPhone ใหม่นะครับ ตัวเครื่องพลาสติกราคาถูกลงตลาดปีหน้านะครับ เราไปดูข่าวสุดท้ายนะครับ ข่าวสุดท้ายนะครับกับข่าวเรื่องของ Facebook นะครับ เชิญสื่อเปิดตัว New Feed นะครับ โฉมใหม่ 7 มีนาคมนี้นะครับ สำนักข่าวนะครับ รอยเตอร์รายงานว่าเว็บไซต์ขอไปครับ เว็บเครือข่ายสังคมยอดนิยมของ Facebook เตรียมเปิดลุคใหม่นะครับ New Feed นะครับ หรือระบบรายงานความเคลื่อนไหวบนเครือข่ายโซเชียลเน็ตเวิร์กในวันที่ 7 มีนาคมที่จะถึงนี้นะครับ ซึ่งจะถือเป็นความเคลื่อนไหวนะครับ ล่าสุดในการปรับปรุงองค์ประกอบสำคัญบนหน้าเว็บของ Facebook ที่มีสมาชิกใช้งานทั่วโลกแล้วกว่า 1,000 ล้านคนนะครับ รายงานระบุว่า Facebook ได้ส่งจดหมายเชิญสื่อมวลชนเข้าร่วมงานดังกล่าวที่ เมโลพาร์คนะครับ สำนักงานใหญ่ในรัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งนับเป็นงานที่มีความสำคัญเป็นอันดับ 2 นะครับ ของ Facebook ในปีนี้หลังเพิ่งเปิดตัวระบบค้นหาโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือ Graph Search เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับ มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กนะครับ CEO ของขออภัยครับ CEO หนุ่มของ Facebook เผยว่า New Feed เป็นระบบ แสดงความเคลื่อนไหวของเพื่อนบน Facebook เมื่อมีการอัปเดตสถานะต่างๆ หรือการสตรีมข้อมูลทั้งรูปภาพและวิดีโอ และคอมเมนต์ต่างๆ และยังเป็นหนึ่งใน 3 ช่องหลัก Pillar บนหน้า Facebook ร่วมกับระบบค้นหาและโปรไฟล์ของผู้ใช้นะครับ โดย Facebook ได้ปรับปรุง New Feed ครั้งใหญ่ไปเมื่อเดือนกันยายนปี 2554 ซึ่งได้รวมระบบโฆษณาเข้ากับระบบฟีดดังกล่าว ก่อนจะเริ่มหันไปให้ความสนใจกับการสร้างประสบการณ์การใช้ งาน Facebook บนมือถือที่ปัจจุบันกลายเป็นช่องทางที่ผู้คนเข้าถึง Facebook สูง กว่าใช้งานหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ อย่างไรก็ตามนัก วิเคราะห์นะครับจาก การ์เนอร์นะครับระบุว่า Facebook บนมือถือยังขาดฟีเจอร์สำคัญ ที่มีบน เวอร์ชัน PC ซึ่งในครั้งนี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้การใช้งานทั้งบน PC และมือถือไปด้วยกันมากขึ้นนะครับ และนี่ครับข่าวสุดท้ายนะครับกับเรื่องของ Facebook นะครับ เชิญสื่อเปิดตัว New Feed โฉมใหม่ 7 มีนาคมนี้นะครับ เอาแล้วนะครับ ก็วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ ก่อนที่จากลากันไปนะครับ ก็ขอพูดกันสักนิดนึงนะครับสำหรับ วันเสาร์นี้นะครับ ผมต้องไปเที่ยวนะครับอาจก็คือไปเที่ยวทะเลนะครับ ก็เลยต้องมีการอัปโหลดเอกรัฐไอทีเร็วนิดนึงนะครับ ก็ยังไงนะครับ ก็ ผมน่าจะกลับประมาณวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่ 11 นะครับ น่าจะกลับวันอาทิตย์หรือไม่ก็กลับวันเสาร์นะครับ ก็ยังไงนะครับ ก็อย่าลืมรับชมเอกรัฐไอทีตอนที่ 13 ด้วยนะครับ ขอบอกเลยนะครับว่าตอนนี้ยอดวิวนะครับ รวมคลิปวิดีโอที่ผมโพสต์ไว้เนี่ย รวมแล้วทั้งหมด 1,200 กว่าวิวแล้วนะครับ โอ้โห ผมเห็นยอดวิวเนี่ย ชื่นใจมากนะครับ ไม่ใช่คลิปละ 1,200 กว่าวิวนะครับ ก็คือรวมทั้งตอนเนี่ย รวมแล้วเนี่ย ยอดวิวทั้งหมด 1,200 กว่าวิวแล้วนะครับ ก็ยังไงก็เข้าไปดูกันเยอะๆนะครับ เพราะไม่อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ตกข่าว IT นะครับ เอาละครับ วันนี้รายการเอกรัฐไอทีหมดเวลาแล้วนะครับ กลับมาพบกันใหม่นะครับ วัน เสาร์หน้านะครับ วันดีๆอย่างนี้เลยนะครับ ก็ ก่อนผมลืมไปนะครับ ก็ใครที่มีปัญหาเรื่องมือถือหรือเรื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยลองปรึกษาผมได้นะครับ หรือใครที่อยากปรึกษาผมเรื่องมือถือนะครับว่าช่วงนี้มีมือถือรุ่นอะไรใหม่ๆมานะครับ ก็ลองปรึกษาผมได้นะผมก็จะได้ถามผมก็จะได้บอกเลยว่า อย่างเช่น Samsung ตอนนี้รุ่นปัจจุบันคือ Galaxy Grand นะครับ หรือก็ Galaxy S3 mini นะครับ เอาละครับ วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ พบกันใหม่วันเสาร์หน้านะครับ สวัสดีครับ